คุณกำลังฟัง lumpsum Podcast lumpsum สนับสนุนทุกเป้าหมายชีวิต
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ กลับมาพบกับรายการสลัดหนี้นะฮะโดย lumpsum Podcast นะฮะ ดำเนินรายการโดยผม หนึ่งสราพงษ์นันติวงศ์นะครับ ก็เจอกันเป็นประจำเช่นเคยเดือนละครั้งนะฮะ วันนี้มีเรื่องมาแชร์น่าสนใจด้วยนะฮะก็ พอปัจจุบันมันอยู่ในยุคที่ โอนเงินกันง่ายนะฮะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะใช้ผ่าน online banking นะฮะไม่ว่าจะเป็น internet banking แล้วก็ mobile banking นะฮะ ทีนี้มันก็จะมีปัญหา โอนเงินผิดบัญชีนะเหมือนแบบพิมพ์เลขที่บัญชีผิดอะไรเงี้ย ซึ่ง โดยปกติแล้วอ่ะ ถ้าเลขที่บัญชีมัน ไม่จังหวะมันไม่ซวยเกินไปอ่ะ มันก็จะขึ้นว่าเลขที่บัญชีนี้ไม่มีหรือว่าผิดบัญชีอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ว่าบางครั้งมันก็ดันไปผิดตรงกับบัญชีคนอื่นพอดีนะฮะ ทีนี้เราจะทำยังไงเมื่อเกิดปัญหาการโอนเงินผิดบัญชีนะฮะวันนี้ผมมี ข้อมูลจากทาง แบงก์ชาตินะฮะแล้วก็อยากเอามาแชร์กัน ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับว่าเวลาเราโอนเงินผิดบัญชี ธนาคารไม่มีสิทธิ์ จะริบเงินส่วนนั้นแล้วก็เอาคืนกลับมาให้เรานะฮะ มันมีขั้นตอนยุ่งยากพอสมควรนะฮะ ก็เลยอยาก ให้คุณผู้ฟังทุกท่านลอง รับรู้ไว้เป็นข้อมูลแล้วกันนะฮะเผื่อจังหวะซวยขึ้นมาบ้างแล้วก็โอนผิด จะได้มีวิธีการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องนะฮะ อ่ะ เริ่มจากฝั่งผู้โอนกันนะฮะ ผู้โอนนี่ก็อารมณ์เหมือนโอนผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะฮะ เพราะ นี่เหมือนที่ผมกล่าวไว้ตั้งแต่แรกนะฮะว่า ธนาคารไม่มีอำนาจในการดึงเงินกลับเข้าบัญชีผู้โอนฮะ ยกเว้นเสียแต่ว่าจะได้รับการยินยอมจากผู้รับโอนผิดเท่านั้นเนี่ยสมมุติผมโอนเงินผิดไปอยู่ดีไปเข้าบัญชี ใครก็ไม่รู้ไงฮะผมจะเอ้ยพี่โทรไปหาแบงค์เนาะ ผมโอนเงินผิดบัญชีอะครับช่วยเอาเงินคืนให้ผมหน่อยนึงแบงค์ไม่มีอำนาจในการทำอย่างนั้นนะฮะ เราจะต้องไปทำกระบวนการต่างๆนะ เพื่อให้ผู้ที่รับเงินผิดนั้นนะ ยินยอมให้เรา เอาเงินยินยอมให้ธนาคารเอาเงินคืนให้กลับให้เรานะฮะ โดยที่บางครั้งถ้ามันผิดไปมากๆมันอาจจะมีค่าธรรมเนียม การโอนกลับโอนไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันเนี้ยเราผู้โอนผิดต้องรับผิดชอบนะฮะ <laughs> โทษฐานไม่ดูให้ดีแล้วมั้ง <laughs> ก็ส่วนผู้รับโอนนะครับ พอได้รับการติดต่อมา แล้วเรา ดันไม่อยากคืนเงินให้เขาเงี้ยฮะ เงินก็จะยังอยู่ในบัญชีเรานะฮะถ้าเขาไม่ไปทำการใดๆเพิ่ม แต่ว่าคนรับโอนอาจจะมีความผิดได้นะครับเพราะว่าไม่คืนเงินให้แก่ผู้อื่นนะฮะ มันมีกฎหมายคุ้มครองอยู่นะฮะ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะฮะ คือ วิธีการติดต่อกับธนาคารนะฮะเพื่อขอคืนเงินนะฮะ ก็ติดต่อไปเลยธนาคารก็จะติดต่อไปอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งบางครั้งอ่ะ ฝั่งที่รับเงินโอนผิดไปครับ เขาอาจจะติดต่อไม่ได้นะฮะ หรือว่า ติดต่อได้แล้วไม่ยอมคืนอ่ะ เราต้องแก้ปัญหาดังนี้นะฮะ ข้อที่1ครับ แจ้งปัญหานะนำส่งหลักฐานที่เกี่ยวข้อง ก็เช่นสลิปเงินการโอนเงินอะไรเงี้ย ก็แจ้งให้กับแบงก์เจ้าของธนาคารของเรานะฮะ พอธนาคารรับทราบปัญหาแล้วธนาคารก็จะแจ้งระยะเวลาการดำเนินการนะฮะขึ้นอยู่กับที่นะฮะอย่างน้อยก็ต้องมี 2-3 วัน 4-5 วันอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วแต่ธนาคารว่าเขาจะมีกระบวนการยังไงนะฮะ ขั้นตอนที่3พอธนาคารรับทราบปัญหาแล้ว เขาก็จะติดต่อผู้รับโอน เพื่อให้ยินยอมคืนเงินให้กับเรานะ กรณีธนาคารเดียวกัน ธนาคาร จะติดต่อผู้รับโอนผิดโดยตรงเลยนะครับ ส่วนกรณีที่ต่างธนาคารธนาคารจะประสานงานกับ ธนาคารของ ผู้รับโอนผิดนะฮะแล้วก็อาจจะต้องมีการเจรจากันนะฮะ พอติดต่อกับผู้รับโอนเงินผิดไปแล้ว เพื่อให้คืนเงินถ้าคืนมาก็จบนะฮะ เราก็จะได้เงินคืนตามระยะเวลาการดำเนินงานของแต่ละแบงค์นะฮะ ส่วน กรณีที่เขาไม่ยอมคืนเงินหรือติดต่อไม่ได้ อันเนี้ยจะยุ่งหน่อย เราจะต้องไปแจ้งความนะฮะผู้โอนผิดเนี่ยหมายถึงเรานะ ต้องไปแจ้งความนะฮะต่อเจ้าพนักงานสอบสวนตำรวจนั่นแหละฮะไปโรงพัก เพื่อให้เขาออกคำสั่งทางกฎหมายนะฮะให้ธนาคารของผู้รับโอนเงินผิด ดำเนินการอายัดบัญชีนะฮะ หรือไม่งั้นก็เปิดเผยข้อมูลบัญชีของผู้รับโอนผิดให้แก่พนักงานสอบสวนเพื่อให้ผู้โอนหมายถึงเรา ไปจัดการดำเนินการทางกฎหมายต่อไปนะอันเนี้ยวุ่นวายแล้ว ถ้าเขาไม่ยอมคืนเงินหรือเขาติดต่อไม่ได้นะ น่าจะใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ก็ ทวนอีกรอบนะฮะเวลาเราโอนเงินผิด เราต้องติดต่อธนาคารของเรานะครับว่าเราโอนเงินผิด ทีนี้ถ้าเป็นแบงก์เดียวกันเขาก็จะติดต่อไปหาผู้รับโอนเงินผิดอะว่าเอ้ยมีคนโอนเงินผิดมาเท่านี้เท่านี้เท่านี้ เราขอ เรียกเงินคืนนะอะไรเงี้ยถ้าเขายินยอมก็โอเคจบกัน แต่ถ้าเขาไม่ยินยอม เราต้องแจ้งเรื่องนำส่งหลักฐานนะฮะ ก็เอาไปแจ้งความ เพื่อให้เขาอายัดเงินก้อนนั้นนะ แล้วก็เขาจะออก คำสั่งให้เราไปดำเนินคดีกันต่อไปนะ แต่ส่วนใหญ่น่าจะคืนนะถ้าแบบ ไม่เป็นคนนิสัยไม่ดีก็อาจจะไม่ยอมคืนหรือว่าเงินมัน มากๆหน่อยอะไรเงี้ยนะซึ่งมันก็เคยมีกรณีแบบนี้นะฮะ โอเคส่วนเอกสารที่ต้องเตรียมนะฮะเพื่อให้ธนาคารตรวจสอบอันที่หนึ่งนะฮะ ก็คือสลิปนะ ในสลิปนั้น ทุกครั้งเวลาเราโอนเงินผ่าน online banking มันจะมีบันทึกรายการให้อยู่แล้วนะฮะ เป็นออนไลน์นี่จะดีหน่อย คือถ้าอย่างตู้ ATM เนาะมันจะออกมาเป็นกระดาษเนาะ ทีนี้ถ้าเราทำหายอ่ะเราต้องไปแจ้งความต้องไปขอ ที่สาขาอะไรเงี้ยจะยุ่งยากแต่ว่าพอเป็นออนไลน์มันจะง่ายหน่อยนะ ในหลักฐานที่ เตรียมนะฮะ ก็มีข้อมูลการโอนนะ สลิปรายการ ภาพแคปหน้าจอก็ได้หรือข้อความที่แจ้งผลการโอนเงินต่างๆนะ อันต่อมาก็คือ สมุดบัญชีนะฮะชื่อบัญชีเลขที่บัญชี เลขที่บัตรประจำตัวประชาชนเบอร์มือถือ ที่ลงทะเบียน กับทางธนาคารไว้หรือว่าถ้าเป็นพร้อมเพย์ ก็ให้มันตรงตามนั้นนะฮะ แล้วก็เอกสารเพิ่มเติมนะฮะ อาจจะต้องใช้ใบคำร้องขอตรวจสอบการโอนเงินผิดบัญชีนะฮะ สำเนาบัตรประชาชนหนังสือเดินทางนะฮะ ใบแจ้งความหรือบันทึกประจำวันที่ระบุเหตุการณ์นะครับ ก็เอกสารก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะ ที่แน่ๆต้องมีสลิปนะก็ สมุดบัญชี ชื่อบัญชี บัตรประชาชน มือถือมันอยู่กับเราอยู่แล้วเนาะ ก็อาจจะต้องมีใบคำร้องนะฮะถ้า เพื่อ แจ้งความขอแจ้งความต่อธนาคารนะขอคืนเงินแล้วก็อาจจะต้องมีใบแจ้งความกับตำรวจ ในกรณีที่ติดต่อผู้รับเงินโอนเงินผิดไปไม่ได้หรือว่า เขาไม่ยอมคืนเงินให้นะฮะ ทีนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งข้อแนะนำนะฮะ วันนี้สั้นๆเนาะ ข้อแนะนำเพื่อลดปัญหาการ โอนเงินผิดเนี่ย ก่อนการกดยืนยันการโอนเงินนะอย่าลืมตรวจสอบทุกครั้งนะฮะ เพราะเวลาเรากรอกเลขที่บัญชีกรอก จำนวนเงินไปแล้วเนาะมันจะมีหน้า ขึ้นมาหน้าหนึ่งให้เรากดยืนยันเช็คให้ดีนะฮะ 1. ธนาคารปลายทางถูกไหม 2. หมายเลขบัญชีที่เราจะโอนถูกไหม 3. ชื่อบัญชีถูกไหม 4. จำนวนเงินถูกไหม ต้องเช็คให้รอบคอบนะ บางทีเหมือนเราเห็นแค่ชื่อบัญชีมันคล้ายๆกันน่ะ บางคนชื่อเหมือนกันก็มีนะครับ ดังนั้นต้องเช็คหลายๆรอบนะฮะ ทั้งตัวธนาคารเอง หมายเลขบัญชี โดยเฉพาะอย่างยิ่งจำนวนเงินนะฮะ บางทีจะโอน50เนี่ยเป็น500หรือ 5,000 เนี่ย เอ้ยจะโอนประมาณนั้นนะฮะ เป็นยกตัวอย่างเนาะ โอเควันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ สรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งถ้าโอนเงินผิดนะ เราไม่สามารถเรียกร้องให้ธนาคารไปริบเงินกลับมาให้เราได้ทันทีนะฮะ เราต้อง แจ้งความจำนงไปเพราะว่าธนาคารไม่มีอำนาจในส่วนนี้นะครับเราต้องแจ้งปัญหานำส่งหลักฐานที่เกี่ยวข้องนะฮะ กรณีที่อยู่ในแบงก์เดียวกันเนาะธนาคารก็จะติดต่อผู้รับโอนเงินผิดโดยตรงนะ ซึ่งถ้าเขาคืนก็จบนะแต่ถ้าเขาไม่คืนก็ต้อง มีกระบวนการมากมายนะฮะแจ้งปัญหา ธนาคารรับทราบปัญหาพยายามติดต่อถ้ายังไม่ได้อีกก็จะต้องไป แจ้งความต่อตำรวจนะเพื่อให้ออกคำสั่งทางกฎหมายมา ออกหมายต่างๆเพื่อให้ เอาไปดำเนินการทางกฎหมายต่อไปนะฮะ ก็หลักฐานที่ควรเตรียม ก็จะมี สลิปนะ เลขที่บัญชี บัตรประชาชนนะครับก็ใบคำร้องขอตรวจสอบหรือถ้าเขาไม่ยอมโอนเงินคืนให้ก็อาจจะต้องมีใบแจ้งความด้วยนะครับ แล้วเวลาก่อนจะโอนเงินทุกครั้งนะฮะก่อนกดยืนยันดูให้ดีธนาคารถูกไหมหมายเลขบัญชีถูกไหมชื่อบัญชีถูกไหมจำนวนเงินถูกต้องไหมนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับก็ขอให้ทุกท่าน ใช้เงินอย่างไม่มีปัญหาแล้วกันเนาะก็ ขอให้ ไม่ติดโควิดเนาะ นี่ผมก็ยังอยู่รอดมาจนถึงซีซั่นนี้นะฮะก็ขอให้รอดกันต่อไปนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ